น้ำมันตรากวิ้นใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก แม่อยากเล่นอ่ะเล่นอ่ะอยากเล่นเล่นอยากเล่น
ไปเล่นอะไรดีลูก ขี่ม้าขี่ม้า
เนี่ยเพื่อนเต็มเลยอ่ะเพื่อนเต็มเลยอยากเล่นกับเพื่อน
ไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนหนูเป็นม้าใช่ไหมลูก
เพื่อน
เล่นดีๆนะลูกระวังล้ม
หนูเป็นคนไม่เรียบร้อยค่ะแม่
แม่อยากเล่นจิงช้า
ไปเล่นชิงช้าปะ
จิงช้าจิงช้าอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไป อุ้ม
อุ้มไม่ได้
แม่กลัว แม่กลัว ขาถึงพื้นไม่ถึง ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
น้ำลายไหลอ่ะ
แม่หนูจะโดดแล้วนะ
มา
โอ้แม่
เจ็บมาก
นี่ทาน้ำมันตากวิ้น เดี๋ยวหน่อยลูก
เดี๋ยวก็หายแล้วลูก เมื่อเราทาน้ำมันกวิ้น เราก็จะรู้สึกเย็น
วัยเรียน
โอ๊ยปวดขา รู้สึก ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เมื่อทาน้ำมันนวดตรากวิ้นก็จะทำให้เรารู้สึกเย็น
เย็น เย็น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  เย็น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  เย็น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 
ไว้ทำงาน
เย็นแล้วทำสวนทำไร่แก่ตัวก็ไม่มีอะไรทำก็ต้องทำสวนทำไร่ อ่ะหลานยายใช่ไหมเนี่ย อ่ะไม่ใช่แล้วเออทำผิดคนคนมันแก่แล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ จะขุดหลุม
ช่วย
เนี่ยแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเนี่ยโอ้ยปวดหลังอ่ะ ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว เอาน้ำยามาหน่อย โอ้นี่
เนี่ยเวลาปวดเมื่อยโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นตาไม่ค่อยดี เนี่ย ปวดเมื่อยหลังเนี่ยทา เนี่ย หายเลย หายทาปุ๊บเนี่ย
ทาเสร็จหายเลยเนี่ยไม่
ปวดเลยเหรอหายเลย
หรือแม้กระทั่งนักกีฬา
โอ้ย เจ็บ
ว้า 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 ว้า
โอ้ยปวดแขนอะ ปวดแขน
แม้แต่จะปวดแขนอะก็ทาได้ เมื่อทาน้ำมันตรากวิ้นก็ทำให้เรารู้สึกเย็น
เย็นสบาย โอ้ย เจ็บจังเลย
ไม่ว่าจะวิ่งจนเกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บขาก็มี น้ำมันตรากวิ้น ทาแค่เนี้ยอาการที่ปวดเมื่อยล้าก็จะทำให้รู้สึก
เย็นสบาย น้ำมันนวดตรากวิ้นค่ะ
สำหรับผู้ที่ ฟกช้ำ
ฟกช้ำ
ปวดเมื่อยตามร่างกายระงับด้วยน้ำมันตรากวิ้นค่ะ
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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